และนี่ก็คือเหรียญรุ่นพุทธคุณหลังท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่บุญสวนนิพพานวัดปอแดงอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา และรุ่นพุทธคุณของหลวงปู่บุญนี้นะครับก็จะจัดสร้างในปี ห้าเจ็ด โดยออกที่วัดโคกกลางอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นเหรียญที่ระลึกสร้างอุโบสถวัดโคกกลางโดยมีหลวงปู่บุญสวนนิพพานปลุกเสกเดี่ยว และเหรียญรุ่นพุทธคุณนี้ก็เป็นเหรียญยอดนิยมของหลวงปู่บุญวัดปอแดงนะครับเป็นเหรียญหลักนิยมเลยทีเดียว
Wow.
ลักษณะของเหรียญนะครับหน้าเหรียญก็จะเป็นพิมพ์ห่มคลุมครึ่งองค์ของหลวงปู่บุญนะครับด้านบนก็จะพิมพ์คำว่าพุทธคุณ ด้านล่างก็จะพิมพ์คำว่าหลวงพ่อบุญสวนนิพพานส่วนด้านหลังรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นหลังท้าวเวสสุวรรณพร้อมยันอักขระ และรุ่นนี้ก็ได้มีการจัดสร้างกันหลายเนื้อหลายออปชั่นเลยทีเดียวนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจนะครับก็จะพามาถ่ายเพื่อนๆรับชมเฉพาะเหรียญที่เหลืออยู่ในปัจจุบันนะครับ แต่ก่อนมีเยอะกว่านี้มากนะครับมีลูกค้านิมนต์ไปหมดครับ นิมนต์ไปแต่เนื้อบนๆทั้งนั้นนะครับตอนนี้ก็เหลือเท่านี้ก็ชมกันเท่านี้ครับเดี๋ยวไปชมเหรียญแรกกันเลย เหรียญแรกนะครับก็จะเป็นเนื้อนวะพายเงินไม่ตัดปีกโคดเก้ารอบหน้าเหรียญก็จะตอกโค้ดพิเศษนะครับแล้วก็ตอกหมายเลข run number แล้วก็มีโค้ดด้านใต้อีกหนึ่งโค้ดนะครับน่าจะเป็นโค้ดใบบุญสภาพสวยสมบูรณ์เลี่ยมเก็บผิวนะครับเป็นเนื้อนวะที่คล้ายเนื้อเงินมากมาชมด้านหลังเนื้อนวะพายเงินไม่ตัดปีกโค้ดเก้ารอบครับ
Wow.
มาชมเหรียญที่สองของโซนเนื้อนวะนะครับนี่ก็จะเป็นเนื้อนวะตัดปีกครับจะเป็นเนื้อนวะพลายเงินนะครับดูเผินๆก็นึกว่าแต่เนื้อเงินนะครับด้านล่างก็จะตอกโค้ดใบบุญแล้วก็ตอกหมายเลข run number ครับ และโซนเนื้อนวะพายเงินนะครับทางช่องก็เหลือเก็บอยู่จำนวนห้าเหรียญนะครับสวยงามมากๆ ถัดมานะครับก็จะพามาชมโซนเนื้อทองฝาบาทนะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองฝาบาทไม่ตัดปีกโค้ดเก้ารอบนะครับ พิมพ์นี้นะครับก็จะตอกโค้ดพิเศษอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็จะตอกหมายเลข run number และโค้ดใบบุญที่ฝั่งไหล่ทั้งสองข้างครับ มาชมด้านหลังเหรียญเนื้อทองฝาบาทไม่ตัดปีกโค้ดเก้ารอบนะครับ แล้วก็มาชมเนื้อทองฝาบาทแบบตัดปีกนะครับ ด้านล่างก็จะตอกโค้ดใบบุญครับและด้านบนก็จะตอกหมายเลข run number นะครับ และมาชมด้านหลังของเนื้อทองฝาบาทแบบตัดปีกครับ และเนื้อนี่นะครับทางช่องก็มีเก็บพร้อมกล่องเดิมอยู่สี่องค์ครับ และเหรียญต่อมานะครับก็จะเป็นเนื้อฉนวนไม่ตัดปีกนะครับ เนื้อฉนวนก็เป็นเนื้อยอดนิยมของเหรียญหลวงปู่บุญแทบทุกรุ่นนะครับ หน้าเหรียญก็จะตอกโค้ดฉนวนนะครับ แล้วก็ตอกโค้ดใบบุญ แล้วก็ตอกหมายเลข run number แล้วก็มาชมหลังเหรียญเนื้อฉนวนไม่ตัดปีกครับ และเหรียญต่อมานะครับก็จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงไม่ตัดปีกโค้ดใบบุญรอบนะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญที่นิยมเลยทีเดียวนะครับ เป็นใบบุญรอบที่สร้างน้อยมากๆนะครับ สร้างแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้น จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ
Wow.
ด้านหน้าเหรียญจะตอกโค้ดพิเศษ ตอกโค้ดใบบุญ แล้วก็ตอกหมายเลข run number แล้วก็มาชมหลังเหรียญเนื้อทองแดงผิวไฟไม่ตัดปีกโคดใบบุญรอบ และรายการนี้นะครับทางช่องก็มีเก็บไว้สามเหรียญนะครับ ก็เลี่ยมเก็บผิวไว้นะครับ สวยงามมากๆ สวยสมบูรณ์ และเหรียญต่อมานะครับก็จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟโคดของขวัญนะครับ เป็นเหรียญแบบตัดปีกนะครับ และเหรียญพิมพ์นี้นะครับก็จะสร้างน้อยเช่นกันนะครับ เพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นนะครับ เหรียญโคดของขวัญ ด้านหน้าเหรียญนะครับก็จะตอกโคดของขวัญ ตอกโคดใบบุญ แล้วก็ตอกหมายเลข run number ครับ มาชมหลังเหรียญเนื้อทองแดงผิวไฟโคดของขวัญ และเนื้อทองแดงคดของขวัญตอนนี้ทางช่องก็มีเก็บไว้หกเหรียญในสองร้อยเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่หายาก ก็เลี่ยมเก็บผิวไว้ทั้งหกเหรียญนะครับ ก็ยังสวยสมบูรณ์ เหรียญต่อมานะครับก็จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟแบบธรรมดานะครับ ก็จะตอกแค่คดใบบุญกับตอกหมายเลข run number นะครับ และมาชมด้านหลังเนื้อทองแดงผิวไฟครับ เนื้อนี้ทางช่องมีเก็บสองเหรียญนะครับ มีเลี่ยมเก็บผิวไว้หนึ่งเหรียญ แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญมีพร้อมกล่องเดิมครับ
Okay.
เหรียญต่อมานะครับก็จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ด้านหน้าเหรียญก็จะตอกโคดใบบุญด้านล่างนะครับ กับบนไหล่อีกข้างหนึ่งก็จะตอกหมายเลข run number ครับ เนื้อนี้แอดว่าสวยคลาสสิกนะครับ แล้วก็มาชมด้านหลังของเนื้อทองแดงรมดำครับ และเนื้อทองแดงรมดำเนี่ยครับก็มาพร้อมกล่องเดิมนะครับ ตอนนี้ทางช่องก็มีเก็บแค่เหรียญเดียว ต่อมานะครับก็จะเป็นเหรียญแจกทานนะครับ แจกในพิธีปลุกเสก อันนี้ก็จะเป็นเหรียญกลมนะครับ และด้านหน้าเหรียญนะครับก็จะตอกโคดของขวัญและตอกหมายเลข run number นะครับ และหลังเหรียญของเหรียญกลมแจกทานนี้นะครับ ก็จะเป็นพิมพ์พระแม่นางกวักนะครับ สวยงามมากๆเลยกวักเงินกวักทอง
Wow.
และตอนนี้ทางช่องก็มีแบบเลี่ยมเก็บผิวหนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็มีแบบถุงเดิมอีกสองเหรียญนะครับ สวยสมบูรณ์ทุกเหรียญ และตอนนี้ทางช่องก็พามารับชมเหรียญพุทธคุณของหลวงปู่บุญครบทุกเหรียญที่ทางช่องเหลือเก็บแล้วนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจบูชาเหรียญไหนทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ